อร่อยไหมพี่กัสเติมอะไรไหมต้องเติมอะไรไหม
มันอ่อนไปนิดนึงนะกัดเนาะ
มันอ่อนเพราะว่าหนูกลัวว่าแขกพี่ติ๊กกินไม่ได้ไง
แม่ลี่คือคนไหนอะจ๊ะ
นี่รอกินฝีมือพี่โบเลยนะเนี่ย
ใช่ คือจริงๆอะหนูต้องใส่เครื่อง
กำลังจะก้าวเท้าออก
อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออก จริงๆหนูจะใส่เครื่องแกงใต้ด้วยแต่ว่า
น้องคนใต้เหรอ่ะ
คนใต้
อ่าฉันก็ตาย
คนใต้คนนครสวยเลย
ก็เข้มข้นอยู่แล้ว
พอเธอกินดิ
เลยค่ะเพิ่งแยกกับคุณลีบันโต้อะค่ะเจ้าของอินโดนีเซียนะคะ
ใจดีได้กินแล้วใช่ไหม เห็นไหมอร่อยปะ
สนิทกันมากกับพี่หญิงเนี่ย กินอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
แม่นั่งนี่ก็ได้นะ นั่งเลยจะได้มีที่นั่ง พี่กัดกินเยอะๆนะ กินเยอะ กินเยอะๆเลย
แต่พี่แซมแกก็ดีแล้วนะคะแกจะบวชมั้งคะ
ใจดีอร่อยเปล่าเอาอีกปะ
เอาน้ำให้แม่หน่อยเอาน้ำให้คุณแม่
แม่เป็น
ค่ะเชิญ
คุณแม่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รถติดมากคอนเสิร์ต
นี่กินยังอ่ะอุ้ยมันมันใหญ่อย่างเงี้ย
ต้องใส่ไปดีแม่ไม่น่าจะพอแม่หรอกค่ะ
แม่จะกินหมดเหรอ
หมดค่ะ
เหรอแม่จะกินหมี่ด้วยไง
เข่งนี้ก็เผื่อๆไม่พอได้ พี่ปูกินยังคะ
นี่น่ารักมากเลยมาตั้งแต่กี่โมงอะน้าหน้าดำหมดเลยรถติดอย่างเงี้ยแล้วแดดมันแรงแล้วกระจกรถคันนี้มันไม่เหมือนคันเดิม มัน มันใสกว่าใช่ไหมคะ มันร้อน ร้อนมาก
แม่มาชิมตรงนี้ดิแม่มาชิมตรงนี้ดินี่แม่มาเอาผักดิแม่มาเอาผักใส่
แม่ไม่ต้องกินเยอะหรอกค่ะ พอละชามมันไม่พอเดี๋ยวดูขนมเค้กที่น้าเอามาดิแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอาลูกชุบอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวจะรอทานแป๊บนึงเมื่อกี้นะฟัดเป็นส่วนหนึ่งนะ
สั่งลูกชุบไว้ตะกร้าใหญ่ ๆ เลย ต้องไปส่งแม่ด้วยไงคะ เออกุ้มใจจังเลย
เมื่อ
สงสาร
เมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงก็คือหมายถึงว่าอยู่หน้าเอแบค
สงสารเพื่อนที่จะมาทาน
ซอยนี้
ที่จะมาทานวันเกิดอะตายแล้ว สงสารเขาจังเลยอะ
แค่อยู่ตรงนั้นแหละ
ทำไงดีอะแล้วคนขับรถมาเองลำบากนะคุณแม่นะ
แต่เราต้องไปเอา สั่งเขาไว้แล้วไง
แต่มันอ่อนมากเลยนะคะ มันอ่อนอ่อนอ่ะพี่โบวันนี้รสชาติอ่อนไปปะอืม
อ๋อก็หนูบอกแล้วหนูก็ทำเผื่อคนอื่นเขาไม่กินไง
ข้างในมีน้ำเงี้ยว
ค่ะเดี๋ยวทาน อยากให้ลองทานผัดหมี่ฝีมือแม่ด้วยนะฮะ ผัดหมี่โบราณค่ะ
มันเปื่อยใช่ไหม
ยายไปไหนแล้วแม่
พี่โบรถติดยังออกมา
ชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
หน้าจากหน้าเอเบกนะ มาซอยพี่ติ๊กชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ก็ตอนนี้มันมีนี่อยู่ไง
ไม่นับตรงอื่นนะ ไม่นับตรงลงสะพานตรงเลี้ยวเข้ากสิกรอ่ะ ไม่นับตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ ตรงนั้นอ่ะไม่นับ มานับแค่ตรง
น้องกันกำลังจะไปสระบุรีเหรอ
ใช่ก่อนนะ
โหตายแล้วอุตส่าห์จะชวนดื่มซะด้วยหน่อย
พี่กัดไปวันนี้เหรอคะ
มีสองงาน
อืม